สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่ามาสิกับผมเก่งครับครับเกี่ยวกับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันวันนี้นะครับ เกี่ยวกับแรงงานพม่าครับที่จบถึงปริญญาตรีแต่ว่าขอรับค่าแรงเนี่ยน้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำอีกครับ เพื่อนๆหลายคนนะครับอาจจะคุ้นชินนะครับในส่วนของแรงงานต่างชาติ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วครับเมื่อก่อนเนี่ยเราก็จะมีแรงงานต่างชาติเนี่ยเข้ามาทำงานประเทศไทยซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะทำงานเกี่ยวกับการใช้แรงงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานก่อสร้าง หรือว่าเป็นพนักงานต้อนรับ หรือว่าเป็นพนักงานการเสิร์ฟอาหารนะครับ แต่ในปัจจุบันครับด้วยความที่ว่าประเทศเมียนมานะครับหรือประเทศพม่าเนี่ยมีเหตุการณ์ที่ไม่สงบในเรื่องของการเมืองการปกครองเขาเนี่ยทำให้แรงงานหลาย ๆ คนเลยเนี่ยเลือกที่จะย้ายงาน และหนึ่งในประเทศเป้าหมายเนี่ยก็คือประเทศไทยนะครับทำให้กลุ่มแรงงานที่จบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยเริ่ม move หรือว่ามองหางานประเทศไทยเนี่ยมากขึ้นนะครับ โดยนะครับทางเราเนี่ยได้มีการสะดุดตาเกี่ยวกับเรซูเม่หรือว่าจดหมายสมัครงานเนี่ยของพี่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นคนเมียนมานะครับลักษณะเรซูเม่เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โดยนะครับจุดที่เด่นเลยนะครับของเธอเนี่ยเธอนะครับจบทางด้านของอาหารนะครับแล้วก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับการเป็นพนักงานต้อนรับในร้านอาหารที่โรงแรม 5 ดาวของที่ย่างกุ้งมาก่อน หรือว่าที่พม่ามาก่อนนั่นเองนะครับและอีกทั้งนะครับทางเธอเนี่ยยังเคยมีประสบการณ์ของการเป็นผู้ช่วยพ่อครัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสายงานเธอเนี่ยก็คือสายงานโรงแรมนะครับและโรงแรมเนี่ยเป็นระดับ 5 ดาวด้วยนะครับและสิ่งนะครับที่เป็นจุดชูโรงของเธอเลยนะครับ ก็คือทางเธอเนี่ยสามารถพูดได้ถึง 3 ภาษาเลยครับ ภาษาแรกเลยเนี่ยภาษาพม่าแน่นอนอยู่แล้วเป็นภาษาบ้านเกิดเธอนะครับ ภาษาที่2นะครับเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งความเชี่ยวชาญของเธอเนี่ยเป็นในขั้นที่แบบ expert หรือว่า professional เลยนะครับ ก็คือพูดภาษาอังกฤษเนี่ยได้อย่างคล่องแคล่วเลยนะครับ จากประวัติที่เธอได้ลงไว้นะครับ ภาษาที่3นะครับจะเป็นภาษาไทย ซึ่งเธอเนี่ยลงว่าเป็นขั้นการสื่อสารแบบพื้นฐานนะครับ ซึ่งนะครับในคุณสมบัติที่เธอที่สามารถพูดได้ถึง 3 ภาษา และมีประสบการณ์ในการทำงานในระดับโรงแรม 5 ดาวมาแล้วเนี่ยในย่านย่างกุ้งเนี่ยเธอกลับเรียกเงินเดือนแค่ 8,500 บาทเท่านั้นเองครับซึ่งน้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำในประเทศไทยด้วยซ้ำไปนะครับหลังจากนะครับที่เธอเนี่ยโพสต์หางานก็จะมีคนไทยนะครับมา offer หรือมาเสนองานให้เธอเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นการเสนอเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นประมาณ 2-3 เท่าเลยนะครับบางคนเนี่ยเสนอให้เธอถึง 16,000 บาท เพราะอยากได้ทักษะภาษาอังกฤษของเธอ เพราะว่าร้านอาหารของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นชาวต่างชาติ ก็เลยอยากได้พนักงานต้อนรับที่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วเนี่ยมาบริการลูกค้านะครับ หรือบางคนนะครับลูกจ้างหรือว่านายจ้างบางคนเนี่ยก็ถามเธอประมาณเนี่ยอยากให้เงินเดือน 20,000 เลยนะ แต่ว่างานของคุณเนี่ยกับงานของเราเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันพร้อมที่จะมาเริ่มทำประสบการณ์ใหม่ไหมแต่ผมคาดหวังนะเพราะคุณเนี่ยได้ถึง3ภาษาเลยเนี่ยน่าจะไม่มีอะไร ถ้าเกิดว่าคุณไม่ติดเนี่ยเราก็ไม่ติดเหมือนกันที่จะสอนงานคุณเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์เลยนะแล้วเราโตไปด้วยกัน ครับอันนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์นะครับของคนที่แบบเห็นโพสต์นี้แล้วนะครับหลังจากนะครับที่โพสต์นี้เนี่ยถูกกระจายไปในโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับหลายๆคนนะครับก็มองประมาณว่าเอ้ยเนี่ยตลาดเมืองไทยเนี่ยจะต้องเริ่มปรับตัวแล้วนะเพราะเนี่ยเราเริ่มมีแรงงานต่างประเทศเนี่ยที่มีคุณภาพจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยแล้วยังมีประสบการณ์อีกนะอีกทั้งภาษาเขาเนี่ยได้ถึง3ภาษาเลยด้วยภาษาไทยก็พูดได้ด้วยอย่างเงี้ยแรงงานไทยเนี่ยสมควรที่จะแบบปรับตัวแล้วก็พัฒนาศักยภาพเนี่ยให้สูงขึ้นเพื่อจะได้มีการแบบเขาเรียกว่าอะไรแข่งขันกับงานต่างชาติเนี่ยให้ได้ยิ่งขึ้นหรือบางคนนะครับก็บอกประมาณว่าเอ้ยเนี่ยมันเป็นช่วงๆหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เหตุการณ์ในพม่าเนี่ยหรือเมียนมาเนี่ยมันไม่สงบไงแรงงานคุณภาพเนี่ยก็เลยแบบ move แต่ถ้าเกิดว่าสถานการณ์เขาเนี่ยสงบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราคงไม่ได้จ้างในอัตราที่แบบน้อยขนาดนี้หรอกแต่เขาก็ต้องเรียกค่าตัวเพิ่มขึ้นเพราะเขาเริ่มมีตัวเลือกแล้วไงว่าจะแบบทำที่ไทยหรือว่ากลับไปที่ประเทศบ้านเกิดเขาเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็อยากทำที่ประเทศบ้านเกิดทั้งนั้นแหละเขาไม่มีใครเนี่ยที่อยากแบบไปทำงานไกลบ้านหรอกอันนี้ก็จะเป็นความเห็นส่วนหนึ่งนะครับแต่บางคนนะครับเขาบอกประมาณว่าเอ้ยไอ้เรื่องที่ทำงานไกลบ้านเนี่ยมันไม่น่าเกี่ยวหรอกเพราะคนไทยหลายๆคนเนี่ยทำงานต่างประเทศก็มีนะแล้วกลับมาเยี่ยมบ้านเป็นครั้งคราวเราไม่จำเป็นต้องแบบทำงานตรงนี้แล้วก็ต้องอยู่ตรงนี้ตลอดไปตลอดชีวิตนี่เราอาจจะทำงานที่ที่นึงแล้วถ้าเกิดว่าเรามีวันหยุดเนี่ยก็กลับมาบ้านเกิดก็ได้ถ้าเกิดว่าวันหยุดหมดแล้วก็กลับไปทำงานใหม่ก็ได้มันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่ายุ่งยากนะสมัยนี้การเดินทางเนี่ยค่อนข้างสะดวกเลยเพราะฉะนั้นประเด็นนี้น่าจะไม่เกี่ยวหรอกอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของในโลกของอินเทอร์เน็ตที่มีความ ที่มีต่อจุดประสงค์หรือว่ามีต่อไอ้ตัวข่าวสารอันนี้นะครับ ครับในความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับก็ อาจจะต้องปรับตัวจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าค่าแรงที่เขาเรียกร้องมานะครับแล้วก็ประวัติของเขาความสามารถของเขาเนี่ยเยอะขนาดนี้แต่เรียกค่าจ้างเนี่ยแค่ 8,500 บาทนะครับเพราะในของคนไทยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยปริญญาตรีมันจะประมาณแบบ 15,000 ใช่ไหมครับซึ่งมันก็ยังสูงกว่านะครับของที่เขาเรียกมาถึงแม้ 15,000 เนี้ยอาจจะเป็นปริญญาตรีธรรมดาพูดได้แค่ภาษาไทยด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยถึงแม้นะครับว่าเพื่อนบ้านเราเนี่ยอาจจะมีหรือไม่มีปัญหาภายในทำให้กลุ่มคนอื่นเนี่ยทะลักเข้ามานะครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกว่าครับถ้าเกิดว่าแรงงานเราหรือว่าตัวเราเนี่ยพัฒนาศักยภาพของเราเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นนะครับเวลาที่มีคู่แข่งเข้ามาเนี่ยทางเราจะสามารถแข่งขันได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลของผมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีความเห็นที่แตกต่างหรืออยากแชร์ข้อคิดยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันข้างล่างนี้ได้นะครับ